ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เข้าสู่บทเรียนวิชาทัศนศิลป์ครั้งที่ 4 ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ จากการเรียนครั้งที่แล้วนะคะ เรายังเรียนในเรื่องของลักษณะของจังหวะในทางทัศนศิลป์ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบ และเราได้ทำใบงานที่ 3 ไปแล้วนะคะ เรื่องจังหวะแบบไหลลื่น คุณครูก็ขอชื่นชมในความตั้งใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนมีความตั้งใจในการทำชิ้นงานได้ดีเยี่ยมนะคะ ตรงตามโจทย์นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์จังหวะแบบไหลลื่น ก็คือจังหวะที่ทำให้รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวนั่นเอง ขอทบทวนและเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ หมายถึงการจัดช่วงจังหวะให้ได้ความรู้สึกต่อเนื่อง รู้สึกเชื่อมโยงทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหว ดังตัวอย่างในรูปนะคะ เป็นการจัดจังหวะแบบไหลลื่นของบันไดวนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเหมือนมันรู้สึกว่ากำลังวนอยู่เหมือนกับเคลื่อนไหวอยู่นะคะ ก็เป็นการออกแบบบันไดในลักษณะหมุนวนที่ใช้การจัดจังหวะแบบไหลลื่นเข้ามาช่วยนะคะ และเราลองมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เรายังอยู่ในบทที่ 1 นะคะ เรื่องทัศนศิลป์น่ารู้ ในเรื่องของจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมในงานทัศนศิลป์ค่ะ ขอเน้นนะคะในเรื่องของจังหวะและตำแหน่ง จังหวะก็หมายถึงระยะชิดห่างใกล้ไกลของสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนตำแหน่งเนี่ยก็หมายถึงตำแหน่งนะคะที่อยู่ของสิ่งต่างๆในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ และเราจะมาทวนกันครั้งสุดท้ายในบทนี้นะคะ จังหวะแบ่งออกเป็น 4 ลักษณะนะคะ 1 ก็คือจังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกัน 2 คือจังหวะแบบสลับไปมา 3 คือจังหวะแบบไหลลื่นที่เราทำกันล่าสุดนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะเรียนเน้นนะคะในเรื่องของจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนั่นเอง ทบทวนนะคะ จังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกันนะคะ ก็จะหมายถึงการจัดสิ่งที่มีลักษณะเป็นแบบเดียวกันนะคะ วางต่อเนื่องกัน ให้มีระยะห่างเท่าๆกัน จะทำให้ดูแล้วมีระเบียบดังรูปค่ะ ส่วนจังหวะแบบที่2นะคะ ก็คือจังหวะแบบสลับไปมานั่นเองนะคะ จังหวะแบบนี้นะคะจะเป็นลักษณะของสิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันนะคะ เอามาวางสลับกันอย่างต่อเนื่องนะคะ จะทำให้ภาพเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น ภาพบนลวดลายผ้าเป็นต้น และ 3 นะคะ จังหวะแบบไหลลื่นนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็คือการจัดช่วงจังหวะที่ให้ความรู้สึกต่อเนื่องนะคะ รู้สึกเชื่อมโยงแล้วก็รู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่นะคะ เช่น จังหวะแบบไหลลื่นของรางเครื่องเล่นรถไฟเหาะนะคะ ที่ดูแล้วมีการใช้เส้นโค้งนะคะ หรือจะเป็นการจัดจังหวะแบบไหลลื่นของหลังคา และจังหวะแบบสุดท้ายนะคะของบทนี้นะคะก็คือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นค่ะหมายถึงการจัดจังหวะของวัตถุที่มีการเรียงต่อกันนะคะจะเป็นการเรียงจากเล็กไปหาใหญ่หรือว่าจะเป็นการเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กจะเรียงจากสีอ่อนไปหาสีแก่ หรือจะเรียงจากผิวเรียบไปหาผิวหยาบก็ได้นะคะหรือจะเรียงแบบอื่นๆก็ได้จะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของระยะและปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะหรือว่าน้อยลงตัวอย่างในรูปนะคะเช่นจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นกันนะคะของตุ๊กตาจะสังเกตเห็นว่ามีตุ๊กตาตัวใหญ่นะคะแล้วก็เป็นตุ๊กตาตัวเดิมเลยลักษณะคล้ายๆเดิมนะคะแค่ลดขนาดมันลงมาแล้วก็ค่อยๆเล็กลงตามลำดับนะคะแสดงว่ารูปนี้นะคะเป็นการจัดช่วงจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนั่นเองนะคะโดยที่เรียงจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ เรามาสรุปความรู้ในครั้งนี้กันค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในบทที่1เรื่องทัศนศิลป์น่ารู้นะคะอยู่ในเรื่องของจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์นะคะซึ่งมี4จังหวะด้วยกันนะคะได้แก่จังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกันจังหวะแบบสลับไปมาจังหวะแบบไหลลื่นและจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นค่ะ
ช่วงพบคุณครูผู้สอน
สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะ ก่อนอื่นเลยขอชื่นชมกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็มีชิ้นงานที่สวยงามน่าชื่นชมหลายชิ้นเลยนะคะ ที่คุณครูเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะเอาชิ้นงานของเพื่อนคนไหนนะคะ มาโชว์ให้กับนักเรียนใน STREAM ค่ะ ก็ขอชื่นชมในความตั้งใจของนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ จริงๆแล้วคุณครูให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดวาดเขียนมาใช่ไหมคะแต่เนื่องจากเรายังเรียนเรื่องของจังหวะนะคะ ไม่ครบนะคะ ก็จะเหลืออีกหนึ่งจังหวะที่เราจะได้ทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนั่นเองแล้วก็จะจบแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเลื่อนจริงๆนะคะ สมุดวาดเขียนเราจะขออนุญาตเลื่อนไปใช้ในสัปดาห์หน้าแทนนะคะ ก็ใครที่ซื้อมาแล้วนะคะ เขียนชื่อนะคะให้เรียบร้อยที่ด้านหน้าปกนะคะ หรือว่าหน้าปกเขียนไม่ได้ก็ไปเขียนด้านหลังก็ได้นะคะ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อนะคะ ก็หาซื้อซะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเจอกันพร้อมกับสมุดวาดเขียนและสีไม้กับดินสอ EE นั่นเองนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขออนุญาตทำเป็นใบงานสุดท้ายก่อนนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือใบงานจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพของหวานที่ชอบนะคะ เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น วาดซ้ำๆกันนะคะ โดยใช้จังหวะแบบที่มีการลดหลั่น แล้วระบายสีไม้ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนจะต้องคิดก่อนนะคะว่าของหวานที่นักเรียนชอบเนี่ยคืออะไร เช่นไอศครีมนะคะ หรือว่าลูกอมลูกกวาด หรือว่าอาจจะเป็นคัพเค้กนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นนะคะเลือกมาแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นที่ชอบนะคะ โดยการวาดซ้ำๆกันและจัดจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ เช่น เรียงจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ ตามตัวอย่างคุณครูหรืออาจจะเป็นการเรียงจากเล็กไปหาใหญ่ก็ได้ และอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ได้แก่ 1. ใบงานหรือกระดาษ A4 ใบงานนี้ครูจะแนบไว้ให้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะปริ้นแล้วก็เอามาทำได้เลย อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลด้วยนะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กระดาษ A4 ธรรมดานี่แหละ ตีกรอบให้เรียบร้อย ซึ่งคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ 2. อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพ เช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และ 3 ค่ะ สีที่เราจะใช้ในวันนี้นั่นก็คือสีไม้นั่นเอง เหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มจากการเขียนใบงานที่ 4 นะคะ เรื่องจังหวะแบบที่มีการลดหลั่น ตีกรอบให้เรียบร้อยให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ ลงไปในใบงานด้วยนะคะ จากนั้นก็ทำการเริ่มวาดนะคะ จังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ โดยวันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อของขนมหวานนะคะ และให้นักเรียนลองคิดก่อนนะคะ ว่าขนมหวานที่นักเรียนชื่นชอบเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ขนมหวานมีมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นคุณครูนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็นคัพเค้กเล็กๆละกันนะคะ ที่คุณครูชอบทานนะคะ ก็จะทำการวาดนะคะ ตกแต่งให้มีความสวยงามนะคะ โดยการจัดจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ ก็คือการเรียงลำดับนั่นเองนะคะ คุณครูจะเริ่มจากการเรียงจากชิ้นใหญ่นะคะ คัพเค้กชิ้นใหญ่เลยนะคะ อยู่ด้านซ้าย แล้วมันจะค่อยๆเล็กลงตามลำดับนะคะ และอย่าลืมนะคะ จะต้องวาดสิ่งเดิมนะคะ ก็คือคัพเค้กให้เหมือนกับอันแรกด้วยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าครูใช้พื้นที่ของกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครูตีกรอบไว้ได้อย่างคุ้มค่านะคะ เพราะคุณครูไม่ได้วาดเล็กเกินไปนะคะ พอเราวาดเต็มกรอบเนี่ยมันก็จะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยสวยงามแล้วก็ดูน่าสนใจดูโดดเด่นมากขึ้น ดังนั้นนะคะ นักเรียนจึงไม่ควรที่จะวาดเล็กจนเกินไปนะคะ พยายามวาดให้พอดีกับกรอบที่เราได้วางไว้ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการลงสีสันให้กับคัพเค้กของเรานะคะ จะสังเกตเห็นว่าคุณครูใช้สีมากมายหลากหลายสีเลยนะคะ พยายามเลือกใช้สีสันสดใสนะคะ ให้มีความหลากหลายไม่ใช้สีเดียวซ้ำกันจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำชิ้นงานนี้ให้สมบูรณ์นะคะ โดยการระบายสีพื้นหลังนะคะ นักเรียนสามารถที่จะตกแต่งลวดลายของพื้นหลังได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ เมื่อทำเสร็จตัดเส้นนะคะให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นสวยงามสมบูรณ์แล้วก็ดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับใบงานที่ 4 นะคะ เรื่องจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ ซึ่งคุณครูก็อยากจะเห็นไอเดียของนักเรียนเนี่ยจะชื่นชอบขนมหวานนะคะ เป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ บางคนอาจจะชอบทานไอศครีม บางคนอาจจะชอบทานขนมหวานพวกเค้กนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุกกี้เป็นต้นนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำงานด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็ขอให้ชิ้นงานนั้นสวยงามมากที่สุดในการส่งคุณครู และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อมาส่งนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ครั้งนี้ด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็มีความสุขในการทำนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ชิ้นงานไหนที่นักเรียนยังไม่ได้ส่งนะคะ ก็ทำการส่งย้อนหลังกันให้ด้วยนะคะ จะได้ มีคะแนนครบทุกคนนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะใช้สมุดวาดเขียนกันแล้วนะคะ ดังนั้นเตรียมอุปกรณ์สมุดวาดเขียนนะคะ ดินสอไม้แล้วก็ดินสอ EE ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดินสอ EE เนี่ยคุณครูแจ้งเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าไม่สะดวกซื้อนะคะ หรือว่าไม่มีจริงๆนะคะ ก็ใช้ดินสอ 2B ธรรมดาแทนก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้มีทุกคนนะคะ แล้วพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ